สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลอาจารย์เก๊าม้าเก็งนะครับ เมื่อวานที่อาจารย์ให้ลองดิเลเกนไปก็ตายนะครับเพื่อนๆ น่าเสียดายนะครับ โดนช่วงทดเจ็บ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ยังไงวันนี้อาจารย์ก็มีบอลที่อาจารย์ชอบอยู่หนึ่งตัว มานำเสนอเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครชอบก็จัด ขัดก็สวนนะครับเพื่อนๆ บอลที่อาจารย์ชอบนะครับ เป็นบอลนิคารากัว เตะเวลาตีห้า คู่ระหว่างจาลาปากับยูเวนตุสมานากัว ให้อยู่จาลาปาที่ราคาเสมอ ยังไงเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆ เฮงๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ